สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางอาจารย์ภูพานเด้อนะครับพอดีเพิ่นฝันมื้อคืนนะครับ ว่าฝันดีแห้งนะครับ บอกว่าฝันว่าของตายนะครับ จนได้ห่อผ้าขาวนะครับ ก็ลองไปติดตามความฝันอาจารย์อายุเพิ่นเท่าใดพศเกิดเท่าใดหรือจะตีไปใดลองไปติดตามความฝันของอาจารย์ภูพานกันเลยนะครับ นมัสการครับอาจารย์ครับ
อ่ะ สาธุ
พอดีมื้อนี้หมอรวยขึ้นมาไหว้หนวดครูบาอาจารย์นะครับ เลย อาจารย์เลยว่าสุฟังอะนะว่าเรื่องความฝัน แต่เป็นฝันดีว่าฝัน เป็นจะซื้อง่ายไม่ตียากอะนะเพราะว่า
อืม
ก็พ่อได้แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางช่อง กสิ ถามเรียนพระอาจารย์ ถามพระอาจารย์ว่าอาจารย์ฝันยังไงครับผม
โหฝันว่าเจ้าของตาย ฝันว่าเจ้าของตายเนี่ยเห็นว่าเจ้าของตายเอาผ้าห่อศพผลได้ห่อไว้ตายได้ก็เพื่อนเด้อนี่
อืม
ขึ้นขึ้น
เป็นผ้าขาวอาจารย์ห่อ
แม่นผ้าขาวห่อ
ตายแล้วฟื้นนะอาจารย์เนาะ
ตายแล้วฟื้น
ฝันเลยจังมือนะครับอาจารย์
มัน มันขึ้นบ่ขึ้นขึ้นก่อน
ขึ้นคนก็สิประมาณ
แม่น
วันศุกร์เลยนะอาจารย์เนาะ
จักจักบ่ได้กัน
วันศีลวะอาจารย์
น่าสิแม่น
อืมเหมือนจะวันศีลนะอาจารย์เนาะ
ขึ้นก่อน
ครับผม ได้จัดงานวะอาจารย์ได้เผาได้หยังวะ
บ่
ก็มีแต่ตายแล้วฟื้นเลย
แม่นเห็นแต่ห่อผ้าขาวอยู่
อืม หรือว่าฝันดีได้อาจารย์เนี่ย
แม่นบ่
ฝันเป็นมงคลได้อาจารย์
ต่อชีวิตเจ้าของบ่
<laughs> ก็สิอั่นมีโรคมีภัยก็เศร้าแล้วอาจารย์
อืม
ก็จะมี โชคลาภ หรือกระนั้นก็สิสุขภาพแข็งแรงแล้วอาจารย์
อืม
เพราะฝันเท่าไหร่มันสิเป็น ลักษณะ ฝันร้ายกลายเป็นดีสิอาจารย์ความหมายส่วนใหญ่เขาจะว่าซั่นเนาะ
อืม
แต่ฝันดีบางที่ก็ว่าก็ว่าจะบ่ดีอะไรนะครับ
แม่น
เออแต่ว่าฝันแบบ หนึ่งตายสอง ไอ้ แนวแนวบ่ดีบางที่มันเป็นดีส่วนใหญ่นะอาจารย์
อืม
บางคนจะฝันดีๆบางที่ว่านั่นเลย คืออาจารย์เคยฝันเนาะฝันว่าได้ใส่ทองเลย
เออเจ็บคิงตลอดเลย
เจียวจริง
คิงอย่างหนักเลย
<laughs> เออ ฝันในทองไม่ได้ดีแค่เดียวอาจารย์
บ่ ไอ้เนี่ยฟันนี้ขี้เห็นเหนียวมาซั่น
เออเห็นนั่นแหละครับคล้ายๆกันคือจังอาจารย์ฝันเนี่ยแหละครับมี เรื่องเล่าเสียชีวิตนี่สิเนาะก็เป็นดีได้ป่ะนะ
อืม
นะครับ ไอ้บริทางตัวเลขเนี่ยเขาก็จะว่า ว่าอายุกับพศเกิด หรือวันเกิดอาจารย์สินะนะครับ
อืม อืม
สิลองสอบถามได้ว่าพระอาจารย์ เกิดวันที่อะไรพระอาจารย์ครับ
เกิดวันที่หก
เกิดหกเนาะอาจารย์นะ
แม่นเกิดหก
หกไอ้จีศูนย์หกด้วยอาจารย์ก่อนเดือนนะอาจารย์
กรกฎา
กรกฎาคมเนาะ
แม่น
กข้อเนาะอาจารย์เนาะ
กค
กข้อพศเกิดอาจารย์
สองห้าสามห้า
สองห้า สามห้านะครับ อืม อายุเต็มไปให้อาจารย์เนี่ยตั้งเต็มบ่
สามสิบสองอย่างสามสิบสาม
อืม
เต็มสามเต็มสามสิบสามกรกฎาคมที่ฮอตนี่แหละ
ครับ อายุเนาะอาจารย์เนาะ อายุ สามสิบสอง ย่างสามย่างสามสาม
แม่นสามสาม
อืม ครบเซตแล้วอาจารย์วันนี้ถือว่าครบสุดตัวแล้วครับ แต่วันนี้เราจะไปนักตัวใดเนี่ยอาจารย์
อืม
ลักษณะตาย แล้วขึ้นมา ห่วย เอาสองอย่างเลยอาจารย์ เอาสามมันเลยนี่สามตัวหน่อยอาจารย์ว่าไรดอกสี่ตัวเนาะ อาจารย์ ไปตามรักของถือว่าเขาเนี่ย มันถือว่า อายุนี่ว่าอายุพศเกิดเนี่ยเนาะว่าเนาะ อืม อายุ สามสองนะจ๊ะเนาะ
สามสอง
สามสองอย่างสามสาม อืมสองอย่างสองสาม อายุก็ได้แล้ว บ้านนี้พศเกิด สองห้าสามห้าเนาะ
อ๋อ
เอาสองห้ามาอาจารย์ เรื่องของสองห้าเอาอย่างเด้อพี่น้อง มันใช่หมดเนาะอาจารย์เนาะ
สิหลายโพด
ครับผม แต่ว่าศูนย์หกขนาดกันไว้ได้อาจารย์ ศูนย์หกน้ำนะครับเนาะ วันเกิด เกิดศูนย์หกนะ ศูนย์หกศูนย์เก้าตัวเดียวกัน ครับเอาอย่างเด้อพี่น้องมาขับให้เด้อนะครับ ครับบอกก็สิหลายผลเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อืม ต้นนี้มาออกยากนะอาจารย์หรือออกตรงตัวก็ได้ เอาสามตัวเลยพี่อาจารย์ซื้ออะไรดอก
สามตัวนี้แหละ
สามตัวสี่ตัวหนึ่ง
อืมถ้าสิมา
ซื้อเบิร์ดโหลดเนาะอาจารย์
ถ้าสิมันก็ซื้อซื้อจั่งใดก็ถูกถ้าสิมัน
อาจารย์มักตัวไหนว่างอายุกับพศเกินนะ
มักอายุ
มักอายุอาจารย์
แม่น
เป็นขออนุญาตวงตัว อายุเนาะอาจารย์เนาะ สามสองกับสามสามเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น มักอายุนี่แหละ
วง วงคู่เลยนะครับเนาะ เอาสัตว์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับกับ อาจารย์รักกับเราเราได้นะครับว่าอายุคนเท่าไหร่นะครับ อาจารย์เราเกิดวันที่หกนะครับไอ้หกเนี่ยเขาเขียนศูนย์หกได้กข้อสองห้าสามห้านะครับอายุย่างสามสองย่างสามสามนะครับ อาจารย์ละมักอายุด้วยนะครับสามสองสามสามนะครับ ส่วน ไอ้สามห้านี่เป็นพ่อสอเกิดนะอาจารย์
แม่น
แล้วก็มารวยลงการวันเกิดในน้ำนะครับคือศูนย์หก ให้ผู้ใดมักกับศูนย์เก่าไปน้ำในตัวเด้อนะครับตัวมูลวักกับให้ อย่ามาหลายตัวโพดเด้อนะครับพออาจารย์เราก็ ฝันดีหักอยู่นะครับ ถือว่าฝันดีได้นะครับฝันว่าของตายตายจนในห้อผ้าขาว มีคนมาห่อให้ว่าอาจารย์เห็นผ้าขาวของห่ออยู่
เขาห่อเรียบร้อยแล้ว
ในฝันอาจารย์ยืนเบิ่งของบ่เรื่องใด
แม่นยืนเบิ่งเจ้าของ
โอ้ คือเห็นผ้าขาวห่อในหูอยู่ว่าเป็นพระอาจารย์
แม่น
แต่ว่าในฝันนี่อาจารย์ยินเบิ่ง
แม่น
เป็นวิญญาณเหมือนสิอาจารย์
แม่นแล้วนี่ก็ฟื้นได้ดิฟื้นขึ้นมาอ้อตายแล้วฟื้นตัวนี้วะบอกกับเจ้าของ
อืม โอ้ หรือว่าปานนั้นเตอาจารย์
อืม
ครับอืม ก็น่าจะ นี่ล่ะอาจารย์ ว่าอายุกับวันเกิดว่าเกิดกับพ่อสอทำนี่แหละครับ แต่ว่าพระอาจารย์ระวังอีหลีคือ อายุเราเนี่ยนะสามสองกับสามสาม อืม มันตรงกันนี่ได้อาจารย์ ตรงผมท่านแล้วเลย <laughs> ตรงครับผมฝันแต่ต้องงวดไหมอาจารย์
แม่นวะ
เพราะมันต้องงวดต้องงวดก้อนหมดล่ะ
อืม
ฝันว่าครูบาอาจารย์เพิ่นบอก ผมไปนวดเพิ่นรู้เสียละ งวดหน้าอย่าลืมด้วยสามสองนะสิ <laughs> ผมกำลังคิดว่าจะหาซื้อลอตเตอรี่เด้เนี่ย
อืม
ในใจผมก็คาใจอยู่เรื่องเนี่ย แต่ว่ามื้อนั้นไปออกกับออมสิน ไปออกออมสินรู้สึกเขาว่าเขาว่าสามสอง เจ้าของก็บ่มั่นใจหรอกอาจารย์ได้ยิน แต่ฝันในนวดครูบาอาจารย์มันเลยนวดแล้วเพิ่นเลยว่าสิคล้ายๆว่าเพิ่นให้ รางวัลหรือให้หยังเฮาสินะอาจารย์
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้ให้หยังนะเพิ่นเพิ่นเลยบอกเลขอย่าลืมซื้อรางวัลหน้าสามสองคนว่าจังซี่ มาตรงกับเลขอาจารย์เนี่ย
แม่นแม่นแล้ววะ
ผมก็คิดเลยอาจารย์แปลกอยู่เด้เนี่ย ที่แรกเขาสิบ่ได้ย้ำเรื่องตัวนี้หรอกเพราะมาตรงกับ ความฝันพระอาจารย์เลยเข้ากันกับเลขผมเลย
อืม
สามสองสามเลยอาจารย์ เพิ่นว่างวันไหนลืมด้วยสามสองมาทีนี้ เออตรงกันโดยบังเอิญเด้อนะครับอีซี่นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ เอาก็สรุปนะครับว่า พระอาจารย์เพิ่นฝันว่าตัวของตายนะครับตายได้ยินเรื่องของห่อผ้าขาวอยู่นะครับ
แม่น
พอตายแล้วก็เลยฟื้น
แม่นฟื้น
ก็เลยไปบอกเลยว่าของตายแล้วฟื้นนะพระอาจารย์
แม่น
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ อาจารย์แล้วเกิดวันที่หกนะครับ สองห้าสามห้านะครับอายุสามสองย่างสามสามนะครับ หมอรวยเพิ่นว่าหมอรวยเลยวงให้สามสองกับสามสามพออาจารย์ละมักอายุนะครับ ส่วนสามหกเนี่ยสามห้านี่เป็นพศเกิดศูนย์หกเนี่ยเป็นวันเกิดนะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเอาในความฝันพระอาจารย์นี่แหละครับ วันนี้ขอให้โชคให้มันนะพระอาจารย์เด้อนะครับ
สาธุ
ก็อาจารย์
มันมันกันทุกคน
อาจารย์ฝันพอดีก็ให้ร่างกายแข็งแรง
อืม
ให้กับให้ร่างกายเป็นดี ให้สุขภาพแข็งแรงนะอาจารย์เนาะ
อ่ะ สาธุแม่น
<laughs> เดี๋ยวว่า บ่สบายใจด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
อ่ะ
บางคนก็บ่สบายใจนะ
บ่พี่อยู่ซื่ออยู่
แต่ว่าผมว่าหน่อยฟันสีตะกอนมันจะดีนะ
อืม
นะครับต่ออายุของแข็งแรงพร้อมกัน สาธุครับขอบคุณพระอาจารย์ที่ยังปันนั่งกับ เอฟ ซี นะครับ
สาธุ
การมาสการะครับสวัสดีครับ